หมายสูงครับผมชื่อครูใจปืนหลีหรือว่าคนไทยเรียกว่าเจนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดถึง ประโยชน์ที่กองทัพกะเหรี่ยงจะได้รับจากการสู้รบของทหารพม่านะครับก็เราถ้าในข่าวในช่วง 2-3 วัน หรือว่าช่วงในอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ข่าวกะเหรี่ยงเนี่ยโด่งดังมากข่าวกะเหรี่ยงทหารกะเหรี่ยงกับทหารพม่าสู้รบกันเนี่ยครับก็จะมี ชาวบ้านหลั่งไหลชาวบ้านหลบหนีสงครามหลั่งไหลเข้ามาเป็นหลักพันหลักหมื่นเข้ามาทางฝั่งไทย แล้วก็จะมีการ อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการเผารถอะไรต่างๆ อันนี้คือข่าวที่ช่องอื่นเขาแนะนำนะครับ ซึ่งผมจะไม่แนะนำในเรื่องของนั้น หรือว่าไม่แนะนำว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่มาแนะนำตรงนั้นนะครับ เพราะว่าช่องอื่นก็ทำไปแล้ว แล้วอีกอย่างมันไม่ใช่สไตล์
DJ Magic.
Why you always in the mood? Around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
แต่วันนี้ผมจะมา แสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของผลประโยชน์ ที่กองทัพกะเหรี่ยงจะได้รับนะครับ เพราะเราถ้าเรามองตอนนี้คือกองทัพกะเหรี่ยงแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมครับ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือมันมีประโยชน์อยู่ 3 อย่างที่กองทัพกะเหรี่ยงจะได้รับแน่นอนนะครับ ครับผม คือขอเตือนก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มันก็จะไม่ถูกเป๊ะๆนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ จะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ก็ข้อแรกเลยนะครับ ที่ทหารกะเหรี่ยงจะได้รับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรดี ชาวโลกหรือว่าชาวโลกเนี่ยจะมองชาวโลกหรือว่าชาวพม่าเนี่ยจะมองทหารกะเหรี่ยง หรือว่าจะมองทหารชนกลุ่มน้อยเนี่ย จะมองแบบในลักษณะที่แบบดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย หลายๆประเทศในโลกเนี่ยก็ ประณามว่ากลุ่มชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยที่ถืออาวุธเนี่ยเป็นกลุ่มที่ก่อกบฏในพม่าที่พม่าไม่สงบอยู่ทุกวันเนี่ยที่พม่าไปไหนไม่ได้ที่มันไม่พัฒนาเนี่ยเพราะทหารพม่าบอกว่าเพราะว่าชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เนี่ยพยายามสร้างปัญหานะครับแต่พอกลับมาถามชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยก็บอกว่าเราปกป้องตัวเอง เพราะว่าในเมื่อคุณเป็นตำรวจที่จะมาปกป้องประชาชนชาวพม่าแล้วเนี่ยคุณกลับมาทำร้ายคนพม่าเนี่ยพวกเราก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะเราไม่มีทางเลือกอันนี้นะครับอันนี้คือชนกลุ่มน้อย สิ่งที่ชนกลุ่มน้อยพูดแบบคล้ายๆแบบการแก้ตัวนะครับ แต่ชาวพม่าหลายๆ คนก็ยังมองว่าไอ้พวกนี้ไร้สาระไม่มีหรอกทหารพม่าไปทำร้าย ประชาชนเนี่ยถ้าพวกคุณไม่ทำผิดก็คือ แล้วถ้าภาพอันนี้ออกมาถ้าภาพที่เขาเผารถหรือว่าอันนี้ออกมาก็ชาวโลกก็จะมองใหม่ว่าทหารพม่าเขาเป็นแบบที่ ชนกลุ่มน้อยเขาพูดจริงๆนี่หว่า อันนี้คือจะทำให้ภาพลักษณ์ของชนกลุ่มน้อยหรือว่ากลุ่มติดอาวุธในพม่าดูดีขึ้นมาว่าเขา ถูกทำร้ายเขาถูกกดขี่จริง ๆ เขาถึงก่อตั้งกองทัพขึ้นมานะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ ข้อที่2เนี่ยครับได้ใจประชาชนชาวพม่าไปเต็มๆนะครับชาว ทหารหรือว่ากองทัพของกะเหรี่ยงเนี่ยได้ใจชาวพม่าไปเต็มๆได้ใจยังไงเพราะว่าในขณะที่กองทัพพม่าในขณะที่ประชาชนพม่าออกมาต่อต้านกองทัพพม่าเนี่ยมันก็มีอยู่หลายชนกลุ่มน้อยหรือว่าอีกหลายกองทัพของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยที่อยู่แบบเงียบๆไม่ออกมาคัดค้านหรือว่าไม่ออกมาช่วยชาวบ้านพม่าชาวบ้านพม่าก็เลยตั้งกลุ่มที่ขึ้นตั้งกลุ่มปกป้องตัวเองขึ้นมาที่เรียกว่า PDF หรือว่า People Protect อะไรสักอย่าง Fox อะไรสักอย่างนี่แหละครับก็คือกลุ่มประชาชนปกป้องประชาชนนะครับก็แล้วทีเนี้ยหลังจากที่ทหารพม่าออกมาประกาศว่าจะยึดอำนาจเนี่ยมีอยู่2กลุ่มเท่านั้น ที่ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าจะยืนข้างพม่าก็คือมีกลุ่มกะเหรี่ยง KNU กับ กลุ่มเจ้าศึก RCSS นะครับแต่ กลุ่มของ RCSS นี้ไม่ต่อสู้กับพม่าจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำออกมานะครับทหารกะเหรี่ยงเนี่ยออกมาต่อสู้อยู่เคียงข้างประชาชนเนี่ยถึงแม้ว่า ประชาชนชาวกะเหรี่ยงจะต้องหลบหนีภัยหรือว่าจะต้องแบบเจอภัยสงครามแต่เขาก็ยังยืนหยัดจะอยู่ข้างประชาชนพม่าส่วนมาก ของกลุ่มประชาชนพม่า ส่วนใหญ่ที่ยังต่อสู้กับ กองทัพพม่าอยู่นะครับอันนี้ก็ถ้าเวลามันผ่านไปเนี่ยกองประชาชนพม่าก็จะเขาเรียกว่าอะไรจะเชื่อถือกองทัพของคนกะเหรี่ยงแล้วก็จะเคารพของกองทัพคนกะเหรี่ยงว่าออกมาปกป้องประชาชนออกมาปกป้องประชาธิปไตยจริงๆอันนี้นะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับข้อที่3นะครับก็ ในช่วงนี้เนี่ยระหว่างที่ทหารกะเหรี่ยงกำลังสู้รบกับทหารกองทัพพม่าเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่ม จะมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ที่ส่งทหารไปช่วยเหลือ ทหารกะเหรี่ยงแล้วก็จะมีอีกหลายกลุ่มที่อยู่แบบเงียบๆแล้วก็จะมีอีกหลายกลุ่มที่เป็นประเทศที่ไม่ยอมเปิดเผยที่แบบแอบส่งอะไรส่งความช่วยเหลือไปให้นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะพิสูจน์ว่า ทหารกะเหรี่ยงจะพิสูจน์ว่ามิตรแท้ศัตรูแท้เป็นใครเขาจะได้รู้นะครับอันนี้คือ3ข้อที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดเห็นแตกต่างจากผมหรือว่าคิดเห็นยังไงเนี่ยรบกวนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าความคิดเห็นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเท่านั้นนะครับก็ถ้าชอบ ให้ผมมาออกมาวิเคราะห์ก็รบกวนคอมเมนต์กันเข้ามาผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็การคอมเมนต์ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วก็ถ้าอยากช่วยเหลือ หรือว่าสปอนเซอร์ของผมให้มีกำลังใจในการทำงานหรือว่าในการอะไรก็ดูได้ที่ธนาคารตรงนี้นะครับที่ผมขึ้นตรงนี้นะครับก็10 บาท20 บาทก็เป็นกำลังใจให้ผมหมดนะครับก็ ยังไงก็ ผมเป็นคนมีความฝันคนหนึ่งนะครับก็ทุกอย่างต้องเดินด้วยเงินนะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวถ้าชอบยังไงก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ